ไม่มีคุณแม่ เราก็ไม่สามารถที่จะเกิดมาอยู่บนโลกนี้ได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่หรือมารดาเนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิด นะครับ ผู้ให้กำเนิด เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงได้มีกิจกรรมในวันนี้ เป็นกิจกรรมในส่วนของวันแม่แห่งชาติ
ธุ เออบ้านเอ้ยมาจากไหนเนาะนี่นี่นี่ โมพิกรา โอ้งามแท้วันนี้เนาะยาย อ่าสาธุเด้อสาธุมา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 ร่วมบุญร่วมบุญอ่า มาร่วมบุญมาสร้างบุญตอนนี้ใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาแล้วนะใกล้เวลาแล้ว อ่า อ่าเปิดโอกาสให้ทำบุญก่อนนะโยมเนอะ อ่าลูกเนนถามโยมแม่ดิ ได้ได้ร่วมทำบุญทอดพระป่ายังสาธุแต่วันนี้เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองอาสาธุแม่มายัง มาแล้วเนาะอาสาธุอาแม่แม่ทั้งหลาย มามาเด้อ อ่าเกือบเต็มครุแล้วเดี๋ยวเวลาเก้านาฬิกาเนี่ยจะจะประกอบพิธีเลย เวลาเก้านาฬิกาจะประกอบพิธีแต่ตอนนี้ระดม ระดมบุญก่อนนะอ่ามามามา
ห้องห้องเรียนนะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นตามห้องเรียนตามครูที่ปรึกษาที่ จะนัดได้ให้สามเณรได้มีการ ทำวัดเช้าก็มีทำวัดเย็นก็มีก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทางวัดได้กำหนดกฎเกณฑ์ให้แต่ตอนนี้ จะมีการทำวัดในแต่ละกุฏินะครับเพราะว่าในพระอุโบสถวัดกลางมีการบูรณะ ปฏิสังขรณ์อยู่นะครับในบางส่วน นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดำเนินการที่จะทำวัดในในอุโบสถนะครับจะทำวัดตามกุฏินั่นเอง นะครับบางทีก็ ทำรอบเย็นนะครับรอบเช้าก็มีที่โรงเรียนนะครับพา สามเณรในการดำเนินการที่จะทำในส่วนนี้ก็พยายามที่ ให้กับ ทำหน้าที่ในแต่ละส่วนนั้นให้กับสามเณรและมีส่วนหนึ่งนะครับในที่ได้เรียนต่อก็มีโอกาสที่จะได้ทุนการศึกษาจาก ทุนเฉลิมราชนะครับตัวนี้ก็มีหลายรูปนะครับเช่นม สี่ กับม ห้า ที่มีการเรียนต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ มัธยมศึกษาตอนต้น นะครับจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยก็จะมีทุนเฉลิมราช ขอทุนการศึกษาจากทุนเฉลิมราชนะครับในส่วนนี้ก็โรงเรียนปริยัติธีรวิทยาก็มี ได้รับด้วยกันสาม สามรูปนะครับม ห้า หนึ่งรูปนะครับก็คือสามเณรธนาโชติคำแพทย์นะครับตัวนี้แล้วก็ม สี่ อีกสองรูปนะครับก็เป็นทุนของเฉลิมราชนั่นแหละที่ให้ปีละ สองหมื่นห้าพัน สำหรับมัธยมศึกษาตอนตอนปลาย นะครับ ส่วนในระดับปริญญาตรีนะครับ ปีละ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวนี้ก็เรียนสี่ปีก็ อาจจะได้ในส่วนนั้น แต่ตัวนี้ก็เป็นวาระของม สาม ที่จะต้องมีเกณฑ์ เกณฑ์หนึ่งก็คือสอบได้นักธรรมชั้นโท แล้วก็ เปรียญธรรมประโยคสองเป็นต้นไปนะครับ
โยมยืนนะนิมนต์สามเณรยืนขึ้นนะครับแล้วประนมมือพร้อมกันนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ อันนี้มนต์สามเณรนั่งลงนะครับโยมยืนก่อน โยมยืนก่อน ถวายความเคารพ
บุคลากรที่เราได้ มีเจ้าภาพในการถวายในส่วนนี้ก็จะประกาศตามรายชื่อ สามเณรที่ได้รับทุนการศึกษา